ภูเขารูปหัวใจครับ ภูเขารูปหัวใจ อันนี้เป็นสะพานแขวนครับ เดี๋ยวเราไปเดินสะพานแขวนกันครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่สุราษฎร์ครับ สะพานแขวนเขาพังครับ ตรงนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับ ก่อนที่จะไปเที่ยวเขื่อนรัชประภาครับ นั่นเป็นภูเขารูปหัวใจครับ อยู่บนสะพานแขวน ข้างสะพาน มาเที่ยวชมกันได้ครับ ที่บ้านตาขุน สุราษฎร์ธานี ครับ ตอนนี้เราเข้ามาถึงสะพานแขวนครับ ตรงนี้จะเป็นภูเขารูปหัวใจครับ ข้างหลังครับ ด้านหลังตรงนี้ ภูเขารูปหัวใจ อันนี้เป็นสะพานเหล็กครับ สะพานแขวน ข้ามแม่น้ำครับ เป็นสะพานเหล็ก มาเที่ยวชมกันได้นะครับ อยู่สุราษฎร์ครับ อยู่เขาศกเขา อยู่ ทางเดียวกับเขื่อนเชี่ยวหลานครับ เขื่อนรัชประภาครับ ใช้กระเป๋าเลยเอาไว้กด อันนี้เป็นสะพานเหล็กนะ รถวิ่งผ่านได้ครับ ตามผมมาเฉยๆ เป็นสะพานเหล็กครับ เที่ยวกันได้ ไม่ต้องกดอะไร นี่เป็นภูเขารูปหัวใจครับ ตามมาเที่ยวกันได้ครับ ว่า ครับ เป็นสะพานเหล็กครับ รถมอไซค์สามารถวิ่งผ่านได้ครับ ข้ามน้ำจะเป็นวิวเขาครับวิวเขาวิว แม่น้ำครับ ไม่รู้แม่น้ำอะไร
เลขาคนนึง ไปเพื่อนอาจารย์ ไป
ตรงนี้จะเป็นภูเขารูปหัวใจครับ ที่คนมาชมกันครับมาเที่ยวกัน จะเป็นสะพานเหล็ก นี่ลอยกระทงครับ บริเวณตรงโน้นสะพานเหล็กครับ เป็นสะพานเหล็กครับตรงนี้
ตัวเองถ่ายตรงนี้
ส้มนะจ้าถุงละ100เลยนะคะน้ำมะพร้าวเย็นๆก็มีนะคะ เป็นลูกเป็นขวดเลยจ้า ดูก่อนได้ค่ะไม่ซื้อไม่เป็นไรจ้า
ซื้อใบไม้ทำ ผสมซื้อลอยซื้อใบไม้ทำ
ดูก่อนได้เลย ไอ้นั่นเป็นปลาโซ่ตาเนี่ยอันเนี้ยเนี่ย ไอ้ตั้งอย่างลูกเปิดด้วยตาเลย ดูก่อนได้เลยจ้าเลือกได้